แล้วเราก็ขึ้นไปตรวจ
รอดไป
ถ้าไม่ตายก็คือทีนึงอีกให้มันชัวร์ๆนะ
แต่ถ้ามันไม่ใช่จาก desktop อีก
ซ้ำหน่อย
หักทรัพย์เท่าไหร่พี่
เอาทำให้ดูหนึ่งรอบ โอเค เหมือนรอบนะครับผมจะอยู่ตรงนี้แล้วผมจะขยับไปทางสีขาวโน่นนะครับ โลดนะครับเหมือนเดิม3นัดนะครับหยอด ยัดยัดนะครับ หยอด1ยัด2พร้อมแล้วอยู่ในท่า load ready นะครับเหมือนเดิมปืนพกพร้อม พอผมบอกว่า ขยับทางซ้ายนะครับท่านก็พุ่งไปทางซ้ายอย่างเร็วพานท้ายออกจากร่องไหลได้หรือจะกดไปก็ได้เหมือนกันขอให้ไปได้ให้เร็วนะครับ ซ้ายยิงนะครับพุ่งออกไป มาถึงปลดห้ามไกลยิงครับ ห้ามไกลปืนพกต่อครับ reload เหมือนเดิมครับหยอด ยัด ยัดยิงต่อครับ เย้ แล้วก็ว่ากันต่อ เห็นไหมครับขยับทีละฝั่งก่อน เพราะว่าถ้าธรรมดาเนี่ยมันถ้าคน